ใส่น้ำร้อนเข้าไป ตอนนี้ เนื่องจากอากาศมันร้อนน้ำน้ำมันร้อน เราปิดฝาอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราเขย่า เขย่าให้ทั่วๆ ตอนนี้อากาศที่อยู่ข้างในมันก็ชนน้ำร้อนใช่ไหมชนไปชนมาตัวอากาศเองมันก็ร้อนตามน้ำแล้ว ตอนนี้ถ้าเปิดพระโก้เปิดฝานะหนูถ้าเกิดฟังได้ฟังฟังดีๆเนี่ยมันจะเสียงฟึดทีนึงคล้ายๆว่าอากาศที่แน่นๆเนี่ยมันทะลักออกไปข้างนอก นั่นนะนะเขย่าให้ดีก่อน โอเคอ่ะลองฟังดูนะเงียบๆมันจะมีแบบมันอาจจะเบามาก อากาศออกไปนะ
ติดแล้ว
อันนี้พอโก้เทน้ำร้อนทิ้งล่ะ เทน้ำร้อนทิ้งแล้วก็อากาศตอนนี้อากาศข้างในมันยังร้อนอยู่นะมันยังอุ่นๆคราวนี้พอปิดฝาให้แน่นปุ๊บแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งมันก็ค่อยๆเย็นลงเย็นลง
แฟบ เริ่มแฟบ
พอเย็นลงไอ้ของที่อันใหญ่ๆมันก็
เข้ามา
เล็กลงใช่ไหมเล็กเล็กเล็ก
เริ่มแฟบ
เล็กลงฮะ แฟบลงแบนลงเงี้ย
แฟบ
ใช่ไหม
แฟบจนได้ แต่ก็ยังมีไอน้ำอยู่ แต่ไม่
ใช่แล้วก็ใช่ ที่เกาะเกาะขอบนี่คือไอ้น้ำนะ
กับคนเหยียบขวดน้ำเลย ที่กระดอกขาคือไอน้ำ
แล้ว ขาวๆใช่ครับมันมันกลายเป็นหยดน้ำนะครับไอ้น้ำมันโดนเย็นขอบเย็นๆแล้วมันก็เป็นหยดน้ำเล็กๆๆๆติดผิว
ตอนนี้มันเย็นมากเลยใช่ไหม
ตอนนี้มันเย็นมันอากาศมันเย็นเท่าๆกับอากาศของเราตอนนี้ อากาศที่เราหายใจอยู่เนี่ย เมื่อก่อนมันร้อนมากเมื่อก่อนมันร้อนเท่ากับน้ำร้อน นะ คราวนี้โอเคมันมันแบนเรียบร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย คราวนี้ ตอนนี้อากาศเหลือชิ้นเท่าไม่อ้อใช่ไหมเมื่อก่อนมันอันใหญ่แล้วก็โอ้ไอชิ้นเท่าไม่อ้อแล้วมันก็เล็กอุ่นมันดังท็อกแล้วคราวนี้ เนี่ยเล็กลงแบนเชีย น่าเกลียดพิลึก ถ้าเกิดหนูเอา ไอ้ขวดอะไรนะขวดยี่ห้ออะไรไม่รู้ที่มันบางๆแล้วบิดได้